What would you say is different, though, between consumer awareness and brand awareness? So let's talk telephone conversation.
ถ้าเกิดว่าพี่ต้องเปลี่ยนเนื้อหาในอีเมลนี้ แล้วเขียนให้มันดูแบบ polite และ formal, this is how I would write it. Accent is not as important as pronunciation. Accent เป็นยังไงไม่สำคัญ but you need to pronounce it right. ต้องออกเสียงคำให้ถูกแล้วมันจะฟังแล้วเข้าใจ It's not wrong. It's how language plays out in our language.
ที่ชอบสำหรับเรื่อง Public Speaking แล้วก็การตอบโต้ทางอีเมลที่เป็นในเชิงธุรกิจ
จะเป็นพวกคำศัพท์แล้วก็พวกสำนวนนะคะที่แบบได้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาไปใช้ในงาน แล้วก็มีเรื่องการเขียนอีเมลอะค่ะ บางทีหนูก็อาจจะต้องเขียนอีเมลส่งอาจารย์หรือสมัครงานในอนาคต ก็น่าจะเอาไปใช้ได้แบบให้มัน polite มากขึ้น ได้รู้เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานนะคะ ซึ่งหนูคิดว่าแบบในชีวิตจริงหนูไม่น่าจะได้รู้จากที่ไหนแน่ๆค่ะ
การที่เอาอีเมลจริงที่พี่พีชเขียนอะไรเงี้ยมันคือ practical กว่า ไม่ใช่ template แบบเก่าๆอะไรเงี้ย
เรื่อง presentation ค่ะ มัน conjunction อะเวลามันต้องทานแต่ละ section แต่ละ section อย่างเงี้ย มันต้องหาคำใช้บางทีมันคิดไม่ออก เออ อันนี้คือแบบดีดีมากค่ะ
มันเหมือนเรียนสิ่งที่เป็นการใช้ชีวิตทำงานดีกว่าแบบว่าเปิดหนังสือแล้วเราอ่านอะไรสักอย่างที่มันแบบว่าอาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่ามันไม่รู้จะได้เอาไปใช้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
This course is fabulous because I can meet new type of people, new group of people, especially the grown-ups. Then I can see how they think and how they want to communicate in the area of business.
มันค่อนข้างดีมากด้วยความที่ว่าสังคมที่ทำงานอะทุกคนเหมือนคนเป็นคนไทยนี่แหละแต่เขาพูดอังกฤษได้ดีมากพอมาเจออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค เราไม่ได้เป็นคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงไทยอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนในคลาสมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่ากล้าที่จะพูดมากขึ้นด้วยสำเนียงแบบนี้แหละของเรา
ครูเขาไม่ judge เราก็เขาพยายาม correct เราแบบ correct แบบเนียนๆพูด grammar ผิดแหละอะไรเงี้ยแต่เขาก็ทวนประโยคมันทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะพอหลังจากเรียนเนี่ยอีกวันสองวันก็ไปประชุมกับฝรั่ง conversation มัน flow มากขึ้นมันไม่ได้ว่าเก่งขึ้นเลยหรอกแต่มันกล้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ค่อนข้างเปิดแหละให้พูดค่อนข้างเยอะ
Easy to understand, very very easy and straightforward มาก
ชอบค่ะ คุณครูโรเบิร์ตก็น่ารักมากเลย รู้สึกว่าเขาพยายามแบบเข้าใจแล้วก็พยายามฟังเราที่สำเนียงต่างๆนานา
I can sense that he is well prepared of his lessons.
ชอบบรรยากาศการเรียนด้วยค่ะ เจอคนที่แบบอายุพอๆกันเยอะเลย แล้วมันก็เหมือนแบบ vibe เดียวกันอะมันเข้าใจกันง่าย
เออเป็นสิ่งที่น่าสนใจอ่ะเวลาที่เราฟังเพื่อนเวลาที่ sharing อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกดี ทุกคนพูดกล้าแบบกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะแบบเออ speak out ออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดกันเก่งๆทั้งนั้นเลย
รู้สึกว่าเพื่อนทุกคนดูตั้งใจแบบอยากจะเรียน มันเหมือนส่งเสริมให้เราอยากเรียนด้วย
ชอบที่ทุกคนกล้าพูดนะคะแบบให้ทุกคนได้มาพูดคุยกัน แล้วก็นอกจากเราจะได้ฝึกที่เราพูดแล้ว เราก็ได้ฟังที่คนอื่นพูดเอามาแบบ input ตัวเองได้
Although I don't know them that much, but I can feel that every time that I join in the class, it was a nice vibe.
คือดีค่ะ คือชอบ ขอบคุณพีทที่พยายามแบบสรุปมันทำให้เราแบบจำได้มากขึ้นอะไรเงี้ย บางทีก็แอบแคปจอที่พีทสรุปไว้ เก็บไว้ดูเงี้ยค่ะ
แนทประทับใจความเป็นกันเองของเขานะ การพยายามชวนเราคุย ได้พูดได้คุยมันก็สนุกดี รู้สึกว่าเขาอยากรู้จักเรา
ก็จะเป็นพี่ๆทีมงานที่คอยประสานงานอะไรอย่างเงี้ยตอบคำถามได้ค่อนข้างครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็รู้สึกมีความมั่นใจว่าเราจะไม่หลงทางในการเข้าเข้าไปในลิงก์นั้น <laughs> อย่างถูกต้อง
ประทับใจแบบที่ได้พูดกับพี่ๆทุกคนนะคะ ทุกคนแบบเก่งมากๆเลยแล้วแบบหนูไม่รู้ศัพท์บางอย่างหนูไม่รู้จะพูดอะไรเขาก็จะแบบคอยช่วยหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดีจังเลย
จริงๆก็ over expectation ด้วย มัน practical อะเราก็ไม่ได้ outdate มาก ไม่ได้แบบ stick to the book Master degree student นะ prospect แล้วก็เหมาะกับคนทำงาน ยังต้องเรียน เพราะว่าการที่เราจบมาแล้วอะเราไม่ได้อยู่ใน setting นั้นแล้วอะไม่ได้อยู่ใน ambience นั้นแล้ว ไม่ได้มีคนพูดเข้าหูตลอดเวลา หรือเราได้พูดซื้อกาแฟกาแฟอะไรตลอดเวลาก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมัน degrade เลย ไม่ค่อยได้พูด พูดไม่ออก ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนคลาสเนี้ยก่อนที่จะสัมภาษณ์กับอาจารย์ ก็คือแบบกลัวมากเลย nervous แน่ๆ เพราะว่าแบบไม่ได้พูดนาน เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเรียน ถ้าเกิดว่าอยากที่จะ maintain level ไว้ ไม่ใช่ว่าการเรียนมันจะต้องแบบเฮ้ยเพิ่ม level อย่างเดียว เฮ้ย maintain ด้วยสำคัญนะ
ก็เหมาะกับทุกคนที่อยากจะเรียนหนูรู้สึกว่าเรียนอายุมันแบบกว้างมาก อย่างหนูกับพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ห่างกันเป็นสิบปีก็ยังคุยกันรู้เรื่อง ก็เหมาะกับทุกคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษแบบใช้ในชีวิตประจำวัน โอ แคป idiom อะไรเงี้ยค่ะ
เราเข้าคลาสนี้เพื่อมาฝึกการพูดของเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
เพราะว่าเห็นว่าคอร์สนี้มี session กับพี่พีทด้วย อยากเรียนกับพี่พีทก็ได้เรียนเป็นแบบเป็นสด ไม่ได้แบบฟังฟังเทป แล้วก็มีหนังสืออะไรเงี้ย รู้สึกว่าก็เลยสนใจค่ะ
รู้สึกว่าน่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะอยากจะลองฝึกพูดอะไรที่มันแบบเหมือนในชีวิตประจำวันดู
คือพี่คิดว่านะ คนที่แบบมาลงเนี่ยหนึ่งแหละต้องเป็นแฟนคลับคุณพีชี่มาก่อน อย่างน้อยต้องเคยดูสตีเฟนโอป้าอะไรอย่างเงี้ย พี่ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยแหละทำให้เราสนใจอยากมาเรียน แต่พอมาเรียนปุ๊บมันก็รู้สึกเออค่อนข้างแบบเจอเพื่อนเอาง่ายๆ เจอวัฒนธรรมได้ความรู้อะไรได้สังคมอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
Excellence worth every single baht that you pay.
Fabulous.
เอ้ย
Fantastic.
Amazing ค่ะ
สนใจค่ะ
ถ้ามีเวลาลงแน่นอนค่ะ
I will be the third, fourth, fifth, and forever students of your courses.
การเรียนกันเยอะๆ มันจะทำให้เรากล้าใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
คือด้วยความที่คอร์สมันเป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เราน่าจะ free time อยู่แล้วแหละ ก็เหมือนแบบเราหา activity เพื่อได้รับการพัฒนาตัวเองด้วย ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆด้วย ถ้าใครสนใจเรียนภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีนะคะ น่าลง คุ้มค่ะ
เอาว่ะ
คุ้มกับทุกเงินที่เสียไปเลยค่ะ
สนุกดีค่ะ อยากให้ลอง เพราะว่านานๆทีเราจะมีเวลาแบบว่าคุยกับชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าสนุกด้วยได้เรียนกับพี่พีทมีพี่พีทมา wrap up ให้ฟัง เวลาที่ <laughs> ทำอะไรไม่รู้ตกหล่นไปกลางทางก็จะมีพี่พีทคอยมาเก็บตก enjoy มากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลอง
สนุกค่ะ ไม่รู้เลย